สวัสดีครับ ตอนนี้ล้อมาแล้วนะครับ เพื่อนๆหลายคนคงจะอยากเห็นนะฮะ เวลาใส่ที่เป็น หกล้อแล้วเนี่ยนะฮะ ล้อเขาจะล้นมาประมาณไหน ความสวยความหล่อจะอยู่ประมาณไหนนะฮะ ตอนนี้ล้อมาแล้วครับนี่ฮะ จะให้ดู ใส่ยางกอไก่นะครับ นี่ ใส่ยางกอไก่ด้วย สวยงามพระรามแปดเลยนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า เวลาใส่วิธีใส่เขาใส่กันแบบไหนนะครับ ก็พูดง่ายๆเลยว่าเหมือนใส่หกล้อนะฮะ ใส่ล้อเหมือนหกล้อเลยนะครับ เป็นขอบสิบห้าป่ะ พี่ต้นลองเอาขยับมานิดนึงเนี่ยผมจะดูดิว่าเบอร์ยางเท่าไหร่ ขอดูเบอร์ยางนิดนึง
นี่ไงพี่สิบห้า
ขอบสิบห้าเนาะยางเจ็ดศูนย์ศูนย์อ๋อ
ขอบสิบห้า
ยางเจ็ดศูนย์ศูนย์เป็นขอบสิบห้านะครับ มาดูกันครับ ใส่เข้าไปครับกรวบ นี่ ใส่ก็เหมือนกับใส่ด้านคว่ำนะฮะ แล้วก็ขันน็อตเข้าไป
มีกระสุนปะ
ขันน็อตเข้าไปครับเพื่อจะล็อกล้อนะฮะ เขาจะเป็น น็อตสองชั้น จะมีตัวหนึ่งที่ขันก่อนนะครับเพื่อกดกระทะด้านในนะครับ แล้วจะเดี๋ยวก็จะนำกระทะอีกลูกหนึ่ง ใส่ แล้วก็น็อตขันอีกนะครับนี่น็อตเขาอยู่แบบนี้นะครับนี่ฮะน็อตอยู่ตรงนี้นะครับน็อตเขาเป็นน็อตเบอร์ใหญ่เลยนะ แกนน็อตนี่น่าจะเป็นสิบแปดมิลครับ คุณต้นคิดว่าใช่ไหมแกนสิบแปดมิล ใหญ่เบิ้มเลยฮะดูดิฮะเรื่องน็อตขาดน็อตหวานนี่คงจะหมดโอกาสครับ ถ้าไม่โดนบล็อกลมใหญ่ๆยิงถึงขนาดว่าโอ้โหถูลู่ถูกังนะฮะผมว่า ทำอะไรเขาไม่ได้แน่นอนนะฮะ เราก็ใส่เข้าไปครับเนี่ย เอาไหมรถคอกเอาไหมแบบเนี้ยอยากได้ไหม
ไม่ไหวเปลี่ยนยางพี่
ยางเส้นสองพันกว่าบาทเอง เฮ้ยยางเส้นสองพันกว่าบาทเอง ยางที่เราใช้บรรทุกตั้งสี่พันกว่าแล้วนะซื้อได้สองเส้นเลยนะ
กลัวมันรับน้ำหนักไม่ไหว
อืม เขาว่าเขาแบกได้ห้าหกตันเลยนะเนี่ยทำไม่เล่นไปนะผมเคยถ่ายรีวิวไททันคันหนึ่งนะรับได้หกตันนะเขาเคยใส่มาแล้ว ห้าตันหกตันเนี่ยเขาใส่มาแล้ว ถือว่าใช้ได้ แต่ถ้าวิ่งระยะไกลไม่เก่งใช่ไหมฮะเพราะว่าหน้ายางมันแข็งเนาะ อืม แต่ถ้าวิ่งใกล้ๆโอเคได้นะครับนะแต่มีหลายคนก็วิ่งเป็นร้อยโลสองร้อยโลเหมือนกันนะนะฮะ เอาแล้วครับนะฮะเราใส่น็อตแล้วนะครับตอนนี้เราก็จะต้องนำบล็อกลมยิงนะครับ แต่บล็อกลมตัวนี้เขาประยุกต์มาแล้วครับเป็นบล็อกไฟฟ้าครับ <laughs> อ้าวไม่ใช่ใช่เปล่า โอ้โห ขันด้านซ้ายนะครับนะฮะซ้ายเข้าครับขวาออกนะฮะ ซ้ายเข้าขวาออกสำหรับล้อด้านซ้ายหลังนะ จัดไป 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 ดูสีครับสีด้านบนครับสีชมพูหวานแหววเลย นี่ครับใส่ไปแล้วครับหนึ่งล้อครับ เอาเรามาดูกัน อีกหนึ่งล้อครับ เอาแน่นไหม เอาแน่นเลยนะอ่ะ
ไม่แน่นอย่างเงี้ย
ให้ให้ช่างโหนงให้ช่างโหนง ให้ช่างโหนงอัดเลย
ไม่ต้องกลัวมันขาด
ไม่ต้องกลัวขาดนะฮะสิบแปดมิลครับไม่ต้องกลัวขาดนะฮะ แกนน็อตใหญ่เบิ้มเลยจัดไป นี่ นี่ สองตัวแล้วครับ น็อตเขาน้อยตัวดีนะอย่างนี้เนาะ ขันแป๊บเดียวเองห้าตัว เป็นรถดั้มนะครับนะฮะ อีซูซุ จัดไปครับ อ่าเหลือตัวสุดท้ายครับ แจ๋วครับ เอาขออีกหนึ่งล้อ เรามาดูกันว่าทรงจะเป็นยังไง กระบะดั้มหกล้อครับ ครับขออีกหนึ่งล้อครับนี่ฮะ ยางเจ็ดศูนย์ศูนย์ฮะ ขอบสิบห้ายางเจ็ดศูนย์ศูนย์ อีกกระทะหนึ่งแล้วก็ หงายหงายออกนะครับหงายออก จะมีคว่ำด้านในแล้วก็มีหงายออกนะครับ ให้ดูครับ คว่ำในหงายออกนี่เป็นยังไงล่ะจ๊ะ มาแล้วครับ ยางนะครับเพื่อนๆก็เลือกใช้ได้นะครับไม่ไม่ว่าจะเป็นยางเรเดียนหรือว่ายางที่เอามาบรรทุกนะฮะ รถท่านเป็นรถแบบไหนเนี่ยก็สามารถที่จะเลือกยางให้มันเหมาะกับการใช้งานได้นะครับ คันนี้ก็เป็นรถดั้มครับ ถ้าเป็นรถสไลด์หรือว่าจะเป็นรถคอกเขาก็จะใช้ยางอีกอย่างหนึ่งนะฮะ อย่างตรงนี้เขาเรียกว่ายางกอไก่ครับนะฮะเรียกกันแบบง่ายๆที่หลายคนรู้จักกันในนามยางกอไก่ทีนี้เขาก็จะใช้น็อตใหญ่ขันนะครับนะฮะ น็อตขันเขาจะมีอยู่ สองตัวนะครับนะฮะมีตัวนอกตัวในตัวนี้จะเป็นตัวนอกนะครับ
ตัวนอกเบอร์สี่เป็ด
เบอร์สี่สิบเอ็ด
ครับ
ครับ ตัวในจะเป็นตัวสี่เหลี่ยมขันนะฮะ นี่ฮะ ตัวใหญ่สี่สิบเอ็ดครับ โอ้โหบล็อกไม่ใหญ่เบ้งเลยเนี่ย สวยครับสวยสวยงามพระรามแปดเป็นยังไงล่ะจ๊ะกระบะดั้มหกล้อก็มานะจ๊ะ อุรชาพารอยจัดให้ได้
ครับ
สวยครับสวย สวยงามครับ นี่ฮะเสร็จเรียบร้อยครับเราจะให้เพื่อนๆได้ดูด้านหน้าก่อนดีกว่านะฮะ ด้านหน้าของ ทางด้านหน้ารถนะครับ หรือว่าล้อเขาล้นประมาณไหน ก็ครึ่งล้อนะครับนี่ฮะ ออกมาครึ่งล้อครับ บรรทุกได้นะครับนะฮะบรรทุกได้สบายๆเลยนะฮะ ยางก็ไม่แพงด้วยนะฮะนี่ครับ เป็นไงล่ะ สวยงามเลย ด้านในก็ไม่ติดนะครับนะฮะ เฉียดเฉียดนะครับไม่ติดนะฮะเห็นไหมครับ นี่ เฉียดเฉียดไม่ติด สวยครับกำลังสวย เพลา ตัวนี้ยาวประมาณสามสิบสี่ เพลายาวสามสิบสี่นะฮะ เป็นยังไงล่ะครับแจ๋วไหม ดูครับให้ดูด้านหลังดูด้านหลัง นี่ด้านหลังของเขา
ขาวบางเล็ก
โอ้โห อย่างนี้สายแบกชอบเลยครับ
ครบยัง
ห้าตันน่าจะได้นะครับ
ตัวรับนี่ ตัวตัวขาวมันบา
ส่งแหนบเขาครับนะฮะแล้วก็เฟืองท้ายใหญ่นะ
โอ้ย ไม่ลงเปเปอร์
นะฮะเฟืองท้ายลูกเบลเลอร์เลยเขาดัดแปลงนะครับนะฮะดัดแปลงเฟืองท้ายด้วยนะครับ
มีกระบะเล็ก
โดยการที่
ไม่เป็นไรตัวเดียว
ใช้เฟืองท้ายใหญ่ เฟืองท้ายใหญ่แต่เป็นเบอร์เท่ากับเฟืองหน้านะครับ นี่ฮะ เฟืองท้ายใหญ่ โดยการที่เปลี่ยนหน้าแป้นเฟืองท้ายแล้วก็ใช้เฟืองท้ายใหญ่เลยแล้วแล้วก็ไล่
ไม่รู้ว่า
เบอร์เฟืองท้ายให้เข้ากับ
วิ่งรอบเดียวจากนี้ไปอ่างทอง
เฟืองด้านหน้าเพราะว่าคันนี้เป็นรถโฟร์วินนะครับ
ไม่รู้ไปถึงร้านพอดีเขาขึ้นไปเลย
นี่ฮะ รับรองเลยว่า
ล้อ
เฟืองใหญ่แข็งแรงแน่นอนนะครับ ไม่ต้องกลัวเลยว่าเฟืองจะแตกนะฮะ
อะไรอ่ะ ได้สี่ลูกกันนะ
พละกำลังของรถดั้มเขาเยอะอยู่แล้วครับ เขาก็จำเป็นที่จะต้องใช้เฟืองใหญ่อ่ะเรามาดูกันล้อที่สองกำลังจะใส่อยู่ครับ เฉียดฉิวนะฮะข้างหลังไม่ติดนะครับ สามสิบสี่นะฮะเพลาแขนสามสี่ กำลังดีกำลังดี เออเอาไปใส่นิสสันมันจะหล่อขนาดไหนไปเนี่ย อือหือ เอาไปใส่บิ๊กเอ็มจะหล่อขนาดไหนไปเนี่ย
ถ้าใส่นิสสันต้องใส่แปดสามเก้า ช้า
ใส่แปดสามเก้า
ใช่
ไอตัวนี้เฟืองเท่าไหร่อ่ะ
เก้าเก้าสี่หนึ่ง
เก้าสี่หนึ่งนะฮะ เท่ากับรอบของเดิมเขาไหมเท่ากับหน้าไหม
เท่าเท่ากับล้อหน้าเท่าหน้า
อ๋อเท่ากับข้างหน้านะครับแล้วก็วงยางเท่ากันด้วยนะฮะ ใส่วงยางให้เท่ากัน สวยงามครับ
เข้าในนะ
ไม่ติดนะครับไม่ติดนะฮะ จะได้ครับ
ฮะ บาเข้าเข้าแต่ตัวน้อยตัวนี้
ถ้าเราอยากวิ่งเป็น สี่ล้อเราก็ถอดล้อข้างๆออกสองล้อก็ได้ครับ ถ้าอยากวิ่งเป็นหกล้อก็เพิ่มล้อเข้าไปครับเป็นยังไงล่ะ โอ้โห สุดจัดประหลัดบอกครับ เป็นไงดูครับ สวยไหม รับน้ำหนักได้ดีแน่นอนครับ เสื้อเพลาเขาก็หนาใหญ่นะครับแล้วก็เฟืองท้ายเขาก็ใหญ่ด้วยนะครับดูครับ เฟืองท้ายลูกเบลเลอร์เลยครับ คนไทยเก่งอยู่แล้ว สายดัดแปลงนะครับคนไทยเก่งอยู่แล้ว
เห็นไหมก็เมียอาจจะเอง
เอาละครับ เพิ่มล้อเข้าไปอีกหนึ่งครับ โอ้โห
พอเติมลมกดไม่ได้นะ
สุดยอด สุดยอด
ไม่ได้
นะครับ มาดูกันครับ แม่กลายเป็นหกล้อไปแล้วครับ พี่น้องเอ้ย เห็นไหม สวยไหมสวยไหม กลายเป็นรถหกล้อไปแล้ว กระบะดั้มไทยแลนด์ โอ้เย่ <laughs> สวยครับสวย แต่ยางกอไก่ครับ ยางเจ็ดศูนย์ศูนย์นะฮะ ขอบสิบห้าครับ
คนไทยไม่ใช่แท้แท้ในโลก
แน่นอนจริงๆ ดูด้านหลังสิครับ อย่างนี้จะเอาไปบรรทุกเท่าไหร่ดีล่ะฮะ ห้าตัน ผมว่าสบายนะ ระดับห้าตันนี่ไม่ต้องเสียวเลยนะครับ อืมห้าตันนี่ไม่ต้องเสียวเลย รับได้แน่นอนนะฮะ มีใครใช้เพลารุ่นนี้ มีใครใช้ล้อแบบนี้บ้าง คอมเมนต์ได้นะครับ มาแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันนะครับ ลองดูนะฮะ กำลังใส่ครับกำลังใส่ ล้อเขาก็จะล้นออกมานิดหน่อยนะครับ ให้ดูจากตรงด้านหลังนะฮะ ล้อก็จะล้นมานิดหน่อย ยึดน็อตให้แน่นก่อนครับ อ่าตรงนี้ได้ไหมตรงนี้ได้ไหมดูครับ ตรงนี้ได้ไหมเป็นยังไงล่ะจ๊ะพี่น้อง เสร็จสมบูรณ์นี่ กระบะหกล้อครับ โอ้โห สุดจัดประหลัดบอกจริงๆครับนี่ฮะ แม่เจ้า แจ่มมากนะครับเพื่อนๆคนไหนสนใจที่อยากจะทำรถกระบะดั้มรถคอกนะครับหรือรถสไลด์นะครับติดต่อที่อู่ราชาเพลาลอยได้เลยนะจ๊ะ ติดต่อที่เบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่ในคลิปได้เลยนะครับรักนะจุ๊บจุ๊บบ๊ายบายครับ